เยอะมาก นั้นเดี๋ยวต้นอ่ะ วันนั้นครับถึงน้ำนี่ก็จะเอาไป ฉีดยาทำแท้งลูกได้ครับ
แนวทำแท้งเหรอครับ เฮ้ย ก็เอาไปแง่ได้
ผสมผมยางสองอย่างแล้ว
มัน
ส้ม บางต้นก็หวาน
ครับ
แต่ต้องคิด มันขึ้นแบบนี้ ลาไปหลอดมาเลย ขึ้นเลย
แล้วเพิ่มมาตั้งขึ้นอ่ะตั้งเนี่ยนะ ตัวต้นมันเนี่ยนะ
พอแผ่แล้วก็มันแข็งมันก็จะออกมาอย่างนี้
ก็ เพิ่งเคยมาเห็นนะว่า
แต่ว่าเขาเปิดมาเหมือนไม่ได้ตรงนี้
จาก จุดเล็กๆแหละ ก็คือมันเป็นแม่น้ำใหญ่ๆได้
เป็นไหลลำเดียวฝนตก
อ่าแล้วจุดแบบเนี้ยมันหลายหลายพันจุดด้วยนะมันไม่ใช่
แต่ว่าธรรมชาติก็เป็นแบบนี้
อ่า
จุดเดียวนะลูก
เขา
ใช่ใช่
ความสมบูรณ์ของป่าแม่สอย
เติมแต่น้ำจากรากแก้วไม่ขึ้น
30 กว่าปีมามันก็
แล้วไอ้ส่วนอย่างที่ราก
ในจุดที่พอต้นไม้เริ่มโต
ต้นไม้ใหญ่มันจะลึกมาก
รากไม้อุ้มน้ำไว้ได้ในแต่ละจุดละจุดมันก็จะเกิดตาน้ำแบบเนี้ยลูก
ก็คือสูงก็ไหลรากแก้วไป มันเหมือนเกสรดอกไม้
อืมครับ อืม
ก็คือสว่างที่แทงใบแทง
ชีวิตคนเราเนาะ
ที่เวลาฝนตก
ใช่
เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนาะ
น้ำผุดก็จะไหลตามรากแก้วลงข้างล่าง
เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆใช่
ต่อยอดหลายๆอย่าง
ตามหินที่เขาเรียกน้ำบาดาลก็หินที่เป็นโพรงเป็นโพรงน้ำ
แล้วเราก็ ไหลรวมไปที่แม่ปิงเนาะ
ใช่
น้ำก็
ตอนนี้แค่
สุดท้ายก็ไหลรวมเป็นผลสำเร็จก็คือแม่น้ำสาย
ที่ ใต้รากมันเป็น
ใช่
ใหญ่
สิ่งที่เราจะควรรักษาก็คือ
บาดาล เพราะเก็บน้ำโดยธรรมชาติเรียกน้ำบาดาลเป็นน้ำใต้ดิน
เมื่อไหร่ที่ผืนป่าอุดมสมบูรณ์มีไม้ใหญ่มากขึ้น
เหมือนกับว่าไหลไปเจอ ที่ข้างล่าง
มันกรองอากาศได้ด้วยแล้วยังให้ผล
ๆอืม
ตอนนี้น้ำไหลของบาทนี้เรียก
ก็คือให้น้
ใช่ครับ
น้ำไหลลงผิวดิน
ำสำคัญที่สุดคือน้ำ
ถ้าไหลไปเป็นน้ำบาดาลน้ำที่ใต้ดินก็เรียกว่าน้ำบาดาลที่
น้ำคือทุกอย่างของชีวิตคนเราเนาะ
ใช่ครับ
ใต้เป็นถ้ำเป็นหินก็หินงอกหิน
องค์ประกอบให้เป็นทั้งส่วนที่สำคัญที่สุดเลย
อะไรข้างล่างเมื่อวานเราก็เห็น ทุกถ้ำนี่คือท่อน้ำธรรมชาติ น้ำบาดาล เพราะว่าบนหน้าถ้ำเนี่ยคือทางไหลของน้ำใต้ดินแล้ววันนึงมันก็โผล่มาบนดิน
เป็นการอุ้มน้ำของต้นไม้เนาะ
อืม
เกิดฝนตกก็เก็บน้ำไว้ในดินในรากไม้บ้างถึงเวลามันก็
ที่ได้
ไหลออกมานะครับ
จากสวนทุเรียนที่เมืองจันทร์ก็ไปถวายอาจารย์บอกอ๋อราก ตอนนี้ก็คือรากไม้ใหญ่ คือทุเรียน อย่างให้
ถ้าไม่มีต้นไม้ก็ไม่มีการอุ้มน้ำหรอก
อืมใช่
น้ำก็จะไม่เกิดขึ้นนะ
ต้นไม้ก็เป็นเหมือนเขื่อนธรรมชาติเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นธรรมชาติที่ ให้คุณมากๆเลย
สังเกตได้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะที่น้ำท่วมเชียงใหม่อะ
อา
เป็นร้อยร้อยกว่าปีไม่เคยเอ้ยเป็น หลายหลายๆปีอ่ะไม่เคยเกิดขึ้นขนาดนี้มาก่อนนะ
จ้ะ
ทั้งที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้วควรจะป้องกันได้เงี้ย แต่ไม่ได้อะ
อืม
สาเหตุก็น่าจะเกิดจาก การที่เกิดดอยล้นมากเกินไปนะฮะ
จ้ะ
เพราะว่าแถวๆทางเหนือทางเชียงรายที่น้ำปิงไหลมาเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น ดอยหัวโล้นเป็นปลูกข้าวโพดบ้างเงี้ยเป็นดินแดงสังเกตได้เลยว่าเวลา น้ำท่วมเสร็จปุ๊บจะมีดินแดงเต็มบ้านเลย
อืม
น่าจะเป็น ซึ่ง ดินเหล่านั้นอ่ะ บ้านเราคงไม่มี
ใช่
มันจะมีแค่ในดอย เพราะฉะนั้นน้ำที่ท่วมเชียงใหม่ก็คือมาจากดอยมันก็หมายความว่า มันขาดการอุ้มน้ำจากป่าไม้นะ
ใช่
นั่นเป็นอย่างนั้น
ไม่มีต้นไม้เป็นตัวยึดเอาไว้เนาะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ดินถล่มอะไรเงี้ย ฝนตกหนักๆช่วงนั้นท่วมหมดเลย
ใช่อันนี้